คิดว่าทำเออ
เออแบงค์มามาแล้ว
โอ้
ว่าคิดว่า
มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
part ที่สามแล้วนะ
ทำอะไร
กูไม่มีกูไม่มีไอ้นี่ว่ะเอ้ยเหี้ยธนูกู
เรียบร้อยพี่เก่ง พี่เก่งครับนี่
ไอ้ผู้หัวคุย ธนูกูไอ้สัส กูเป็นความหวังเดียวของทีมแล้วแต่กูไม่มี
มันไปยัง
pickaxe ว่ะ
มันไปยังอ่ะ มันไปละขอเอาเหล็กเลยเถอะ
กูดับ
มายังมันไปยัง
ขอเหล็กเลยเถอะ
ไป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 บุกบุก
ไปไปลุยลุย
ใช้ pickaxe ไปตีหัวพ่อมันไปเลยใช้
บุกบุกเลยบุกเลย
pickaxe ไป ไปใส่โบซิโบ pickaxe เหี้ยใครต่อทางวะเนี่ย
ใส่วอสิบอล
บล็อก
ทีมงอน
บล็อกไม่มีบล็อกไม่มี
ใครต่อทางวะเนี่ยไอ้เหี้ยเป็ด
<laughs>
กูก็ไม่มีบล็อกเหมือนกันแหละ โอ้เชียละ
โอ้เรียบร้อย
กันก่อน
ผมชิบหายเลย
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว จี จี เลย จี จี เลย
พองตาย
ดีเลยตอนนี้
เอ้ยริวไม่หัวร้อนนะ ไอ้เหี้ยริวไม่หัวร้อนแล้วเหรอ
เด็ดเจ้
อ่ามันมีการซื้อสัตว์เลี้ยงด้วยไหมครับ
ใครมีธนูวะ ใครยิงธนูวะ เอ้ยส่งธนูมาให้ดิเรายิงธนูแม่นวะ
ไอ้เหี้ย
แต่ป้าไม่ซื้อใช่ไหม
ใช่กูยิงธนูแม่นแต่มึง
โอ้ไม่มีธนูเลย
ยึดแนว
เรายิงธนูแม่น
กูแจมิด
โอ้ย
แต่จริงมึงยิงธนูให้โดนกูดิ
โอ้รู้สึกเละมาก
เพราะแม่งเวลาหมดก่อนที่
ใช่เหรอ
นายเพื่อน
โอ้
โอ้ย
สุดธนู
ตายต่อหน้าต่อตา
ช่วยไม่รู้ว่านายเป็นกากธนูเอาคะแนนสมธนูมาเลย
มีธนูไหม
เอาเหล็กเหล็กนะ
ไอ้อากูขอ lucky เฮ้ยใครไปเอา lucky block ขอให้พ่อมึงตาย
กูยังไม่ได้เอาเลย
ไม่ไม่พี่ขอด้วย
ว้า วหวย ไอ้พวกทีมหัวขวย
no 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 กระโจ
จริง
no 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 พี่แอ๊ก
เฮ้ยไม่ต้องขอขอขอเดี๋ยวผมไปลุยเดี๋ยวผมไปลุย lucky pickaxe
เออไป
เอ้ยเอามาผิดไอ้โอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเอามาทำไมวะ
ไปแล้ว เออเออ
มีดาบอยู่ขอเหล็กหน่อยหนึ่งชิ้นขอเหล็กหนึ่ง
เด็ก
อ้าว
ฮะ อ้าว
อ้าวมันมาได้ไงอ่ะ
เออ โอ้มาได้ไง
อ้าวมันมาได้ไงเนี่ย แม่งไม่คำนะเออ
เหงื่อตาย
อ้าวเฮ้ยโดนทุบบล็อกเลย เอ้าเราวิ่งจากจริงว่ะ
เว้ย
โน
ไม่ ไม่จบเก
โอ้ยอะไรวะ
มเปลี่ยนฟ้าเปลี่ยนมินิเกมกูไปเล่นแม่งแล้วเบสบอลในยิดเป็ด
ยันแม่งครับแบง
โอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะในการ
แบงอยู่ไหน
เอาไอ้นี่ดีกว่าเอาไอ้นี่ดีกว่าเอาที่มันเป็นรูปดักเออไข่ดราก้อนอ่ะไข่ดราก้อนอ่ะ ไข่ของ
อ๋อเอ็
เอ้ย
มังกร
กวอ
เอาแบงเอา ที เอ็น ที ไหม ที เอ็น ที
เอ็กวอเอ็กวอ เอ็กวอ
เอ็กวอลเหรอ
อะไรเอกวอ
ไหน
อะไร
นี่เกมตีไข่
ลองดูดิ ไข่มังกร
ตีไข่
ไม่เอาเอา ที เอ็น ที แล้วกันเอา ที เอ็น ที แล้วกัน
โอเคเชื่อริวก็ได้นะ
ที ที เอ็น ที เกมนะฮะ
อ้าวตาย
เหมือนแบงค์เหมือนเหมือนวิ่งไล่แปะถ้าเกิดถ้า
อ๋อ
เออวิ่ง
เกิดใคร
มันวิ่งไล่
ไม่แปะ
ล้มแป๊ก
แปะโอเคอันนี้เคยเห็นพี่เวฟเล่นอยู่เคยเห็นพี่เวฟเล่นอยู่ ไอไอริวมานี่มานี่เอาห้องไหนดีเอาห้องไหนดี
โอ้ เอาเอาสิบสองคนสิบสองไทม์
สอง
เนี่ย
เอาเนี่ย
ไหนวะ
เข้ามาแล้ว
ไปไปสามอ่ะ
เออโอเคเข้ามาแล้ว
เออ ริว
แบงค์อยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่
อยู่นี่กูไม่อยากเป็นคนไอ้นี่กูไม่อยากเป็นคนที่เป็น ทีเอ็น
เฮ้ย
ที
ใจเย็นๆ
เฮ้ยเกมจะสตาร์ทแล้ว เกมจะสตาร์ทแล้วอย่าตี
เกมสตาร์ทแล้วเหรอมาตีกันได้แล้วเนี่ย
เกมจะสตาร์ทแล้ว
ต่อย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 ลุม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 พ่อมึงดิไม่ใช่เล่นแบบนี้เกมยังไม่สตาร์ท
ลุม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 
อย่าเพิ่งต่อย ไปหาที่แอบทุกคนไปหาที่แอบไปหาที่แอบ
จะ ไปหาที่
ต่อย
แป้งไปด้วย
อย่านี่แอบ
ไปด้วย
ไปกันละ
เฮ้ยแมวร้องเร็วแมวร้องแล้วแมวร้องแล้ว
จะตามมา
โอ
โอเค
เฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ยไม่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 
กูไม่เป็นกูไม่เป็น
ไม่
ไม่มีใครฆ่ากูได้หรอก
ไม่ ไม่
เอ้ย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 
no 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 no
ไม่ไม่ไม่
no ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ตายแล้ว
แบบ เนี่ยมันดีเงิน
วิ่งดิเอ้ยวิ่งเอื้อเอ้ยไปไม่เอา
เหี้ยไม่ดีเกิน
เยอะ
เย็ดกูรอด
เอ้ย
โอ้ เกิดเป็นของโกคัน
กูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย อ้าวเขียนละ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
อ่ะพี่แวะเป็นพี่แวะเป็นหนีหนี พี่แวะเป็นเชี่ยเชี่ย
แบงแบง
เชี่ยเชี่ยพ่อมึงเกิดพ่อมึงเกิด
แบงกูเชียร์มึง
พ่อมึงเกิด
กดกูจะกดเข้าสิงไม่ได้เหรอ
อ้าว เป็นเฉยเลย ตบแม่งตบแม่งไปไอ้เหี้ยวิ่งแล้วจ้า
แบงค์ตายอย่างแบงค์ยังไม่ตาย
แป้งกดแป้งกูกดเข้าสิงมึงไม่ได้กดกูกูกดแป้งอยู่นิ่งๆนี้ไม่ได้กดเข้าสิงมึง
โอ้เห็นแบงค์ใช่นะ ไม่ใช่แบงค์ ริวตายแล้วริวตายแล้ว
กูยังไม่ตาย
ริวตาย ริวตายแล้ว
แต่กูยังไม่ตาย
นะ โอเครู้รู้รู้
ไอ้แป้งอยู่นิ่งๆกูจะเข้าสิงมึง ทำไม
รอบที่
โอ้ไม่ไม่ไม่
กูเข้าสิงมึงไม่ได้
สาม
เราเป็นทีดีเราเป็นทีดี มันก่อนอ่ะ โอ้ย
ทำไม
my god
ทำไมสิงแบงค์ไม่ได้วะ
สิ่งไม่ได้
ใครเป็น ที เอ็นทีวะ
เราเป็นหมดหายตัว
ใครเป็น ที เอ็น ที กันวะเนี่ย
โอ้โหโอ้โห เราไม่รู้ ตอนนี้ห้าสี่สอง ตุ้มก็ก็คันอีกครั้งหนึ่งนะ
กูไม่ตายเว้ย
ไม่ตายเหมือนกันนะ
ก็ไม่ตาย
โอ้โห ไม่เราไม่เป็นนะ เราไม่เป็นโอเคโชคดีอยู่
เป็นไอ้เหี้ย อ้าไม่อยู่บึมเร็ว
โอ้ยเนาะ
รู้สึกว่าเหมือนมีใครอยู่คนหนึ่ง
หายละ โอ้ ที เอ็น ที ไล่ตามกู ที เอ็น ที ไล่ตามกู ที เอ็น ที ไล่ตามกู
นะ
ไอ้ไอ้พี่ช้างเดี๋ยวผมมาแล้วผมไปแดกไอ้นี่ก่อน ปลาหมึกย่างไม่เป็นย่างเออหมึกจิ้มน้ำจิ้ม
โอ้โอ้โอ้ my god อย่า
อ้าว
คนปันนี้เขาออกมาด้วยเหรอ
สู้สู้นะ
ออกมาแล้วตอนนี้ออกมาแล้ว
เอาที่เรียกว่าใส่
ไอ้เบนไม่ตายเอ้ยไม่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  ว้าวว้าวว้าว
นี่นึกจานอ่ะ
แปดสตีฟนู่น ไม่แปดสตีฟ ไม่แปดสตีฟเออ ไม่ไม่ no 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 กัน no กันเลยทีเดียว no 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 no
เล่นบล็อกเอ็น สาม ดี ไหม
ไม่เอา
มันมีไปเก็บว่า
ตู้ตู้คัน เราไม่เป็น ร้องร้องร้องวายอ่ะ
มาเล่นบล็อกเอ็นสามดี
แต่กี่คนวะคนเล่น ถามแบงค์มันก่อนมันเล่นไหม
ไม่ยังไม่ได้โหลดมาเลย กูบอกเลย แบงค์แบงค์อยู่ไหน แบงค์รอยัง
แบงค์ไปกินอะไรแบงค์ไปกินอะไรก็ไม่รู้
กูออกกับเอ็มแล้วกูกำลังแดกไอ้นี่อยู่ ไปก่อนซื้อ
เจ็ดหกห้าสี่สามเอ้ยเตียงใครลอยได้
ไปเปลี่ยนเปลี่ยนมินิเกมดีกว่าเว้ยเปลี่ยนมินิเกมดีกว่าเอาดีกว่า พี วี พี รูปดาบดีกว่า ใครจะเล่น พี วี พี รูปดาบกันบ้างรออยู่ เฮ้ยเข้ามาพี่เฮ้ย เฮ้ย you ฮัลโหล เออรอรอ
หาย เจ็ด เหลือกี่คนวะ เหลือกี่คนวะ เอาละโอ้ไม่
เอ้ยตอนนี้อยู่ พี วี พี นะตอนนี้อยู่ พี วี พี ป้ายสอง พี วี พี ป้ายสอง พี วี พี ป้ายสองเข้ามาละ ใครจะได้ พี วี พี ป้ายสองกันหน่อย นี่พวกเขากำลังสู้ต่อสู้กันอย่างเมามัน ไม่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 แพ้กู สายที่พวกมึงซื้อเนี่ยมันสายแล้วนะ ชิบะบอกชิบะบอก เฮ้ยมา ไปไปที่อื่นดีกว่าเว้ยไปที่อื่นเย้ ไปกระโดดกระโดดลงไปนั่นแหละ เป็น mechanical คีย์บอร์ด ตายตายตาย ไม่ตาย อย่าโกงเยอะ